เกิดอุบัติเหตุหลับในนิดหน่อยครับ รถลง ข้างทาง ทุ่งปอเทือง หลับในมาจากทางโน้น เนาะ หลับในแล้วมาเสียหลัก พุ่งพุ่งลงมานี่ แล้วก็ไปนู่น รถก็เสียหายเลยครับหม้อน้ำ กระจังหน้าแตกหมด หม้อน้ำเสียหายกระจังหน้าแตกหมด เนาะ ผู้หญิงขับครับผู้หญิงขับ ไปจ่ายตลาดมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ หลับใน ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวรอรถมายกครับรอรถมายก เหตุเกิดที่ถนนเส้น หนองเทพหนองหลวงเนาะ เวลากี่โมงตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆ อุบัติเหตุนิดหน่อย